สวัสดีครับ ช่องเกษตรบ้านบ้าน มื้อนี้ผมก็สิพาพี่พาน้อง มาเบิ่ง การปลูกต้นตอ ลงแปลงแล้วก็มาติดตาทีหลังมันมีข้อดี แล้วก็ข้อเสีย ตรงใดที่ว่าผม เฮ็ดมาแล้วผมเจอ ผมสิมาบอกกล่าวพี่น้อง คนที่เป็นเกษตรมือใหม่เด้อครับ คนที่ มีอยู่แล้วรู้แล้วก็บ่เป็นหยังผมสิบอก คนที่ยังบ่ทันได้ มี สำหรับคนที่ทุนน้อยแล้วก็เอาต้นกล้ามาปลูก ว่าข้อดีข้อเสีย มันแตกต่างกันตรงใด อ่า ผมจะเว้าถึงข้อเสียก่อนเนาะ บ่ทันได้เว้าถึงข้อดี เว้าถึงข้อเสีย ก็ต้น ต้นตอจะปลูกประมาณปีหนึ่ง ปีหนึ่งหรือ ปีกว่า แล้วก็จะสามารถ ทาบ เปลี่ยนยอดได้ เอายอดมาเปลี่ยน แต่ว่า แต่ว่าเขาก็จะเสียเวลาที่ว่า ปลูกต้นตอ ไปปีหนึ่ง ปีหนึ่งหรือสองปีอะครับพี่น้อง ปีหนึ่งแล้วแต่ต้นเนาะ บางต้นก็สมบูรณ์ บางต้นก็บ่สมบูรณ์ ปีหนึ่งถึงสองปี แต่เมื่อมาติด ติด เอ่อ เสียบข้าง ใน ในแปลงน่ะ เขาจะใหญ่ไว ข้อ แล้วก็ หากิน หากินง่าย นี่ก็คือต้น ที่ว่าผม เสียบปีกาย มาปีนี้ เบิ่งว่ามันต้นใหญ่ส่ำใด เขาสิใหญ่เร็วเพราะว่าต้นกล้าเขาจะหากิน ต้นกล้ารากเขาอะหากิน ได้หลาย แล้วพอติดตา พอติดตาไปแค่ปีเดียวเขาสิซัดขึ้นท่วมหัวเลยครับ เขาสิใหญ่ไว ข้อดีเขาคือ ถ้าติดแล้วใหญ่ไวครับ กิ่งก้านเขาสิใหญ่สิ งาม แต่ข้อเสียเขาแค่เสียเวลา เสียเวลามาลงต้นกล้า แต่ข้อดี ข้อดีคือต้นนี่จะแข็งแรง ราก รากเขาหากินได้ไกลแล้ว แล้วก็ทุเรียนบ้านเป็นทุเรียนที่ ทนแล้ง ปลูกบ่มีระบบน้ำเด้อครับนี่ เขาสิใหญ่งาม ใหญ่ไว เราก็แต่งทรงพุ่มให้เขา เสียเสียเวลานิดหน่อยแต่ว่าก็ได้ต้น ที่แข็งแรง ทน ทนโรคอะครับพี่น้อง เพราะว่าต้นกล้าต้นทุเรียนบ้านเขาจะหาหากินเก่งแล้วเขาก็สิเอาตัวรอด ได้ดีกว่า ต้นพันธุ์ที่เราซื้อซื้อมา อ่าก็ฝากพี่น้องติดตามนำเด้อเดี๋ยวผมจะลง เอ่อเรื่อยๆให้พี่น้องได้ชมว่า ช่องนี้ เกษตรบ้านบ้านเนาะ เฮ็ดแบบบ้านบ้านล่ะครับ คนที่ทุนน้อยเบิ่งเอาเด้อครับ สวัสดีค่ะ